เฮ้ยเราเข้าไปที่บ้านกันดีกว่า เขาบอกว่าข้างในอ่ะโหน่าจะสุดยอดน่าดูเลย แล้วเขาบอกให้เราเข้าไปอ่ะเข้าไปเลย ไม่ต้องสงสัยอะไรนะ เข้าไปเลยในบ้านไม่มีอะไรหรอกเข้าไป เฮ้ยแมน เข้าไปข้างในดีกว่า ข้างในเนี่ยมันชิลแล้วก็ safe ปลอดภัยชิบหายเลย ปลอดภัยมากเลยนะนายรู้หรือเปล่า โอเค อย่าสงสัยนะอย่าถามนะว่ามีอะไรเข้าไปเถอะ โอ้ดูเหมือนประตูจะปิดนะ ลองเปิดมันดีกว่า กดตัว A เพื่อพยายามเปิดประตู เออ เอ้ย ไม่ใช่แบบนั้นเว้ย เบลอ เบลอ เจ็บชิบหายเลย ทำไงต่อเนี่ย อุ้ย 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 ผี อุ้ย สวัสดีฉันคือบุรุษชุดเขียว เย้ย บุรุษชุดเขียวมา
ฉันจะฆ่าแก ฉันจะทำลายล้างแก ฉันจะกำจัดครอบครัวแกด้วย
อ้าว ไปไหนแล้ววะ เบลอ เฮ้ย เป็นไงชอบบ้านมั้ยมันมีปีศาจอยู่ข้างใน ปีศาจตัวเขียวเข้าใจไหมว้าว โอ้โห สุดยอด โอ้โหโอ้โอ้โอ้โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าพูดอะไร จบ อะไรวะ เบลอ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ถ้าคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมไปละ บ๊ายบาย เออ ครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่ง ไม่เอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด subscribe ผมจะแจก Robux เก้า คน เคไปละ บาย